สวัสดีค่ะ พบกับมุกนะคะ วันนี้หนูจะมา review วิธีการทำสไลม์ค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ 1. กาว TOA 2. น้ำเปล่า 3 ที่ผสมกาว 4 ที่ผสมแป้งโยคี 5 ช้อนตวง และที่ขาดไม่ได้คือแป้งโยคีค่ะ เราเริ่มทำกันเลยนะคะเริ่มกันเลยขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาผสมแป้งโยคีกันก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกใส่น้ำลงไปก่อนค่ะ ไม่ค่อยเยอะ พอใส่น้ำเสร็จเราใส่แป้งโยคีไป2ช้อนนะคะ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะต่อจากแม่คน เราจะมาคนกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอหาที่คนก่อนนะคะที่คนไม่มีค่ะเจอแล้วค่ะตาหลิวค่ะ เอาคนนะคะ ต่อไปเรามาผสมกาวกันนะคะ ขั้นตอนแรกใส่กาว TOA ลงไป ตอนแรกก่อนค่ะ กาวใส่ไป2ช้อนชาค่ะ ช้อนโต๊ะค่ะ ก้อนปัญหาค่ะกาวหมดค่ะเดี๋ยวเราจะไปพยายามแค่เอาออกมาค่ะ เดี๋ยวจะพยายามเพื่อนรู้สามค่ะ คุณจะรู้สมนะคะ เราจะมาทำสู้2ช้อนน่าจะพอแล้วค่ะแล้วก็ใส่น้ำอีก1ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะเมื่อกี้เราใส่ไปแล้ว1ช้อน ต่อไปคนให้เข้ากันค่ะ เริ่มเป็นก้อนแล้วค่ะ <laughs> ยังไม่ใส่ก้อนเลยค่ะ เรามาใส่แป้งโยคีกันเลยค่ะ เราใส่แป้งโยคีไป2ช้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมีผู้ช่วยนะคะ ก็คือพี่แก้มเอง พี่แก้มมาเร็วมาช่วย
ได้เลย
1 2คนให้เข้ากันค่ะ เริ่มเหมือนแล้วนะคะ เมื่อกี้ใส่แป้งโยคีไป10ช้อนแล้วนะคะ แต่ยังไม่เป็นก้อนทีค่ะ ขอไปใส่ต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ยาสระผมไปอีกครึ่งช้อนนะคะ นี่ค่ะสลาม อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยพระเจ้า ว้าย ผมจะแบบ อุ้ย เต็มเลยแล้วกินได้เลย ได้เลย อุ้ย ไปขอดูลาเว้น ฝากติดตามหนูมุก review ด้วยนะคะ แล้วเพื่อไม่ให้พลาดคลิปของหนูกด subscribe ด้วยนะคะ subscribe ค่ะ ไม่เคย subscribe นะคะ